สวัสดีค่ะ พบกับเก๋ฟอร์ด Channel นะคะ จาก Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะ เก๋จะพามาดูรถนะคะ รุ่น XLT 4 ประตูนะคะ แต่งนะคะ F150 Spider นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่งแบบไหนให้ลูกค้าค่ะ เรามาอยู่ในส่วนของด้านหน้านะคะ รถที่เห็นนะคะเป็น Ranger 4 ประตู XLT นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ 160 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตร รุ่นนี้จะมีทั้งหมดนะคะที่เห็นเลยนะคะ ก็เป็นสีเทาดำ สีแดง สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีน้ำเงินนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าแต่งหน้า F150 Spider เป็นแบบไหนค่ะ ที่เห็นทางด้านหน้าเลยนะคะ เป็นชิ้นใหญ่เลยนะคะ กระจังตัวนี้นะคะเราเรียกว่า F150 นะคะ ทรง Spider นะคะ ที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ จะเป็นตัวอักษร FORD ตัวอักษรตัวนี้นะคะ เราทำเป็นสีเทาดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมกับไฟจิ๋ว3จุดนะคะ ส่วนไฟจิ๋วสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีเหลืองนะคะ มาในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น ชุดล่างนะคะ ที่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เพื่อ ตัดกับตัวรถเพิ่มความสวยงามนะคะ มาในส่วนของตัวไฟนะคะ ไฟของ XLT นะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะทำการอัปเกรดให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะ โดยการใส่เหมือนไฟมัสแตงนะคะ พร้อมด้วยไฟ daylight นะคะ คีบ3ขีดนะ คีบ3ขีดนะคะขีด3ขีดนะคะที่ บ่งบอกถึงอันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวและไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็มาในส่วนของตัว F150 นะคะ ที่เป็นตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ C นะคะ มาในส่วนของด้านล่างนะคะ XLT นะคะ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ เราก็ทำการย้ายมาติดตั้งอยู่ในชุดของ F150 Spider นะคะ ส่วนเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะว่าแต่งอะไรนะคะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ที่เราเห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวคิ้วล้อหรือซุ้มล้อ อันนี้ 6 นิ้วนะคะ ก็คือเลือกไม่มีหมุดนะคะ ให้เข้ากับชุดตัว F150 Spider นะคะ ส่วนแม็กและยางนะคะ ตัว XLT นะคะ ตัวนี้จะเป็นเดิมๆอยู่แล้วนะคะ จะเป็นแม็ก 17 นะคะ อันนี้ก็ทำการนะคะ ติดตั้งเพิ่มเป็นแม็ก 18 ให้ลูกค้านะคะ เป็นแม็กลายของตัวเวลนะคะ ส่วนไซส์ยางนะคะ เราทำการเปลี่ยนเป็น 26565R18 นะคะ แล้วก็เป็นยางมอนเตอร์ AT2 นะคะ ส่วนมาในของแก้มข้างนะคะ แก้มข้างของตัว XLT นะคะ ตัวนี้ก็จะบ่งบอกถึงเรื่องเครื่องยนต์นะคะ ว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ 6 สปีดนะคะ ซึ่งเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ก็คือครอบแก้มเป็นสีโครเมียมมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ส่วน ไฟกระจกมองข้างตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ มาในส่วนของตัวกันสาดนะคะก็ให้เป็น4ประตูเลยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของตัวเบ้ารองมือกันรอยนะคะอันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มให้พร้อมด้วยสัญลักษณ์ของตัว เรนเจอร์นะคะส่วนฟิล์มนะคะเราติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมให้กับคุณลูกค้านะคะ เรามาอยู่ในส่วนของด้าน ท้ายรถนะคะอันนี้ที่เห็นก็คือจะเป็นตัว โรบาร์เหล็กแขนยาวนะคะของ Outlander อันนี้ติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะคะพร้อมด้วยฟังก์ชันเสริมนะคะเผื่อลูกค้าไปติดตั้งเป็นตัวตะแกรงเพิ่มนะคะไว้ขนสัมภาระได้นะคะ เราไปดูในส่วนของด้านท้ายรถกันเลยค่ะ ด้านท้ายรถที่เห็นนะคะก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะคะเพิ่มความสวยงามนะคะแล้วก็ ป้องกันได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์เรนเจอร์ให้นะคะ ส่วนที่เห็นก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเบ้ารองมือกันรอยนะคะพร้อมสัญลักษณ์อันนี้เป็นตัวปลายดาบให้กับคุณลูกค้านะคะส่วนมาอยู่ใน ท้ายกระบะนะคะตัวนี้นะคะเราก็จะเป็นให้เป็น กระบะ liner นะคะเป็นของ Ford นะคะให้กับคุณลูกค้านะคะแล้วก็ตัว Ford นะคะสามารถบรรทุกนะคะได้ 1.3 ตันนะคะโดยไม่ต้องเสริมแหนบนะคะแล้วก็ ของ Ford นะคะลุยน้ำได้80 เซนนะคะ มาในส่วนของตัวกันชนรุ่น XLT 4 ประตูเรามีกันชนมาให้อยู่แล้วนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือทำการเปลี่ยน ติดตั้งนะคะเป็นกันชนเหล็กของ Outlander นะคะตัวนี้จะเป็นทรงขายาวนะคะให้กับคุณลูกค้านะคะพร้อมด้วยไฟถอยนะคะแล้วก็ห่วงสีแดง แล้วก็มีไฟส่องกระบะมีไฟส่องนะคะกรอบป้ายทะเบียนนะคะเพิ่มความแสงสว่างในยามค่ำคืนนะคะส่วน ที่เห็นก็คือจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ รุ่น XLT นะคะ4ประตูตัวนี้มีเซ็นเซอร์มาให้อยู่แล้วนะคะ4จุดอันนี้เราก็ทำการย้ายนะคะมาในชุดของตัว ของ มาย้ายมาอยู่ในชุดของตัวกันชนเหล็กนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ เรามาอยู่ในส่วนภายในของห้องโดยสารของ XLT 4 ประตูนะคะส่วน ในห้องโดยสารนะคะเรามาถึงในเรื่องของ เบาะนั่งนะคะเบาะนั่งนะคะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็เดินได้เป็นสีเทาดำนะคะโอเคแล้วก็มาอยู่ในส่วนของจอนะคะจออันนี้ติดตั้งจากโรงงานนะคะเป็นหน้าจอ8นิ้วนะคะสามารถเชื่อมต่อ Auto Android Apple CarPlay แล้วก็ส่วนจออันนี้เป็นซิงค์ใหม่แล้วนะคะแล้วก็ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ6 speed นะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเราให้เป็นรุ่นนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะแล้วก็ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะแล้วก็ ของตัว รุ่นนี้นะคะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะอย่าลืมนะคะฟอร์ดให้พวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของกุญแจนะคะรุ่นนี้เราให้เป็นกุญแจ รีโมท2ดอกนะคะโอเคค่ะ โอเคค่ะก็จบการรีวิวรอบคันไปแล้วนะคะถ้าลูกค้านะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะการตกแต่งแบบนี้นะคะแล้วก็หรือลูกค้าท่านใดนะคะ มีสไตล์การตกแต่งเป็นของตัวเองนะคะต้องการปรึกษานะคะสามารถใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะคะแล้วก็ ช่องทางของเบอร์โทรของเก๋นะคะอยู่ที่เบอร์นะคะอยู่ที่ 083-713-1888 นะคะแล้วก็ตัวเพจ Facebook นะคะชื่อเพจนะคะ Ford ป้ายแดงโปรแรง byNK นะคะเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเก๋จะพามาดูรถเรนเจอร์นะคะที่ตกแต่ง แต่ละคันนะคะมีความสวยแตกต่างกันไปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ